คนที่อยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง คนที่อยากจะพัฒนาตัวเองจากภายในสู่ภายนอกนะคะ คนที่มีปัญหาอยู่นะตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการเงิน เรื่องสุขภาพ เรื่องความสัมพันธ์ หรือปัญหาอื่นๆที่คุณเผชิญอยู่นะคะ หากคุณมาเรียนรู้เรื่องวิชาชีวิต และจิตวิญญาณในแบบสากล ซึ่งเป็นองค์ความรู้ที่เป็นสัจธรรมนะคะ ที่ไม่มีพิธีกรรมเข้ามาเกี่ยวข้อง ที่ไร้ซึ่งความเชื่อแบบผิดๆ คุณจะได้ค้นพบตัวตนที่แท้จริงของคุณนะคะ จากจุดประสงค์ที่คุณมาเกิด ว่าคุณเนี่ยมาเกิดเพื่ออะไรนะคะ แล้วทำไมคุณถึงเจอปัญหาเหล่านี้ ทำไมคุณทำงานหนักแต่ว่าคุณยังไม่รวยสักทีนะคะ แล้วบางคนก็เจอปัญหาสุขภาพ บางคนก็เจอปัญหาเรื่องความสัมพันธ์นะคะ การที่เราจะแก้ไขปัญหาเหล่านี้นะคะ เราต้องเข้าไปแก้ไขที่ภายในของเรา เข้าไปแก้ไขที่โลกภายในของเรานะคะ เราไม่สามารถแก้ปัญหาได้อย่างแท้จริงจากโลกภายนอกของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิชาโลกภายในเนี่ยเป็นวิชาที่สำคัญมากๆ เพราะโลกภายในน่ะมันกำหนดชีวิตในโลกภายนอกของคุณ ว่ามันจะเดินทางไปในทิศทางไหน ว่ารูปแบบชีวิตของคุณมันจะออกแบบมาเป็นแบบไหนนะคะ เพราะฉะนั้นวิชาชีวิตและจิตวิญญาณสากลเนี่ยมันสำคัญสำหรับทุกคนเลยนะคะที่ต้องเรียนรู้ทำไมมันถึงสำคัญขนาดนั้นนะคะ เพราะว่ามันเป็นวิชาที่หากคุณรู้แล้วเนี่ยคุณสามารถที่จะกำหนดเส้นทางชีวิต กำหนดโชคชะตาชีวิต กำหนดรูปแบบชีวิต และสามารถสร้างชีวิตอย่างที่คุณต้องการได้เลยนะคะ ถ้าคุณเรียนรู้และเข้าใจตัวเองอย่างแท้จริงนะคะ คุณสามารถที่จะใช้พลังงานที่อยู่ภายในตัวเรา และการพัฒนาศักยภาพของคุณในโลกภายนอกร่วมกัน และใช้ร่างกายของคุณในการลงมือทำ ถ้าคุณทำ3ส่วนนี้ไปด้วยกันด้วยความเข้าใจและมีองค์ความรู้ที่เป็นความรู้ที่เป็นสัจธรรมที่สามารถนำทางคุณให้คุณบรรลุจุดประสงค์ของการมาเกิดในชีวิตของคุณ โดยปราศจากความเชื่อผิดๆ โดยปราศจากพิธีกรรมต่างๆ ที่ทำให้คุณงมงายนะคะ คุณสามารถเสกหรือว่าเนรมิตชีวิตที่เหลืออยู่ทั้งหมดของคุณได้เลยนะคะ ข้อ2ก็คือวิชานี้นะคะ โรงเรียนไม่มีสอนนะคะ ไม่ว่าคุณจะจบปริญญาตรีปริญญาโทหรือว่าด็อกเตอร์นะคะทุกโรงเรียนบนโลกใบนี้นะคะ ไม่มีการเรียนการสอนวิชาที่จะเข้าใจชีวิต และก็จิตวิญญาณที่เป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณ อยู่ในหลักสูตรการศึกษาที่อยู่ในโรงเรียนเลยนะคะ ครูก็แปลกใจเหมือนกันนะคะว่าทำไมถึงไม่มีการสอนในโรงเรียน หากว่ามีการสอนในโรงเรียนให้เด็กที่กำลังเติบโต ได้เข้าใจว่าเขาเกิดมาทำไม เขามีจุดประสงค์ในชีวิตอะไรบ้าง และเขาเนี่ยมีศักยภาพอะไรบ้างที่เขาสามารถจะดำรงชีวิตอยู่ และฝึกฝนตัวเองทำให้ตัวเองเนี่ยบรรลุวัตถุประสงค์ของการมาเกิดของตัวเอง ประสบความสำเร็จในเป้าหมายในชีวิตของตัวเองที่วางไว้ และไม่หลงทางในการใช้ชีวิต ด้วยความเข้าใจชีวิตของตัวเอง ด้วยความเข้าใจตัวตนของตัวเอง ด้วยความรู้และความเข้าใจในชีวิตและจิตวิญญาณของตัวเองตั้งแต่ยังเด็กนะคะ หากว่ามีวิชาเหล่านี้บรรจุอยู่ในหลักสูตรการศึกษานะคะ เด็กทุกคนที่เติบโตขึ้นมา เขาจะเป็นคนที่มีคุณภาพ และมนุษย์ทุกคนที่จบการศึกษาออกมานะคะ เขาจะรู้เป้าหมายชีวิตของตัวเอง แล้วเขาจะสามารถเลือกเรียนวิชาที่เขาสนใจที่มันต่อยอดและสนับสนุนให้เป้าหมายชีวิตของเขานั้นน่ะประสบความสำเร็จได้ในที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นวิชานี้นะคะ มันจะทำให้คุณเนี่ยตื่นรู้ทางปัญญา เข้าใจชีวิต เข้าใจองค์ประกอบชีวิต ว่าชีวิตเราประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ประกอบไปด้วยร่างกาย ประกอบไปด้วยความคิด ประกอบไปด้วยจิตวิญญาณ และการทำงานของชีวิตที่มันดำรงอยู่ มันดำรงอยู่ไปด้วยความทรงจำเก่าและอารมณ์ความรู้สึกเก่าที่มันบันทึกไว้ในจิตใต้สำนึกของเรา ที่มันรันโปรแกรมอยู่ตลอดเวลา ให้เราเนี่ยดำเนินชีวิตไปตามโปรแกรมที่มันบันทึกไว้นะคะ และเมื่อเรารู้และเข้าใจการทำงานขององค์ประกอบชีวิตเหล่านี้ เข้าใจกระบวนการทำงานของส่วนต่างๆที่ประกอบกันมาเป็นชีวิตหนึ่งชีวิตของเรานะคะ เราจะสามารถเปลี่ยนแปลงแล้วก็สามารถสร้างชีวิตอย่างที่เราต้องการได้นะคะ และหากเรามีเป้าหมายในชีวิตที่อยากจะประสบความสำเร็จในเรื่องใด หากเราตั้งใจศึกษาเรียนรู้ และมีวินัยในการลงมือปฏิบัติ เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยเปลี่ยนแปลงจากโลกภายในของเรานะคะ เปลี่ยนแปลงข้อมูลใหม่ภายในตัวเรา เปลี่ยนแปลงข้อมูลใหม่บางอย่าง ที่เราต้องการที่จะบันทึกข้อมูลใหม่ ให้โปรแกรมในจิตใต้สำนึกของเรา มีแต่ข้อมูลที่จะช่วยให้เราเนี่ยสร้างรูปแบบชีวิตอย่างที่เราต้องการ และข้อมูลที่มันไม่สนับสนุน ข้อมูลที่มันเป็นเชิงลบ เราก็สามารถแก้ไขและขจัดข้อมูลเก่าที่เราไม่ต้องการเหล่านั้นเนี่ยออกไปจากโปรแกรมในจิตใต้สำนึกของเราได้นะคะ ด้วยกระบวนการการทำสมาธิเพื่อที่จะให้เราเนี่ยมีสติและนำสตินั้นมาใช้ในชีวิตประจำวัน ในการจับอารมณ์ของตัวเอง จับความรู้สึกของตัวเอง ว่าตัวเองเนี่ยมีอารมณ์ความรู้สึกกับเหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นที่มันมากระทบใจเราเนี่ยเรามีความรู้สึกใดเกิดขึ้นและความรู้สึกนั้นเป็นพลังงานเชิงลบหรือว่าเป็นพลังงานเชิงบวกหากว่ามันเป็นพลังงานเชิงลบเราก็สามารถที่จะรู้ทันและสามารถที่จะดับอารมณ์นั้นได้ทันก่อนที่มันจะมีโมเมนตัมก่อมวลพลังงานลบนั้นให้ทำให้มวลพลังงานนั้นมันขยายใหญ่ขึ้นได้ทันนะคะหากเรารู้กระบวนการการทำงานของร่างกายของจิตใจและจิตวิญญาณของเราแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะดีไซน์หรือว่าออกแบบชีวิตของเราอย่างที่เราต้องการได้เลยนะคะด้วยการฝึกฝนตัวเองด้วยการฝึกยกระดับจิตวิญญาณของตัวเองด้วยการพัฒนาจิตใจของตัวเองและด้วยการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมทางร่างกายของตัวเองด้วยวินัยของตัวเราเองนะคะแต่ถ้าหากว่าเราไม่มีความรู้เหล่านี้เราไม่ได้ศึกษาองค์ความรู้เกี่ยวกับชีวิตและก็จิตวิญญาณของเราอย่างแท้จริงนะคะเราก็จะไม่รู้กระบวนการการทำงานของแต่ละส่วนของร่างกายหรือแม้แต่การทำสมาธิของเรานะคะเราก็จะไม่รู้ว่าเราทำสมาธิไปเพื่ออะไรแล้วกระบวนการทำงานของสมาธินั้นน่ะมันไม่ใช่ว่าทุกคนที่นั่งสมาธิแล้วจะประสบความสำเร็จทุกคนที่นั่งสมาธิแล้วจะรวยขึ้นมาทันทีนะคะกระบวนการการทำงานของมันน่ะมันต้องสอดคล้องกันระหว่างจิตวิญญาณจิตใจแล้วก็ร่างกายของเราด้วยนะคะไม่ใช่ว่าทุกคนที่นั่งสมาธิแต่ไม่รู้กระบวนการเหล่านี้ไม่ได้ศึกษาวิธีการที่จะฝึกตัวเองเหล่านี้แล้วจะสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จหรือว่ามั่งคั่งร่ำรวยขึ้นมาอันนั้นเข้าใจผิดอย่างมหันต์เลยนะคะมีหลายคนนะคะที่โฟกัสเฉพาะจิตวิญญาณของตัวเองคือนั่งสมาธิทั้งวันทั้งคืนเลยหรือว่าโฟกัสในการที่จะยกระดับจิตวิญญาณของตัวเองแต่ไม่รู้ว่าจะเอาพลังสมาธิไปทำอะไรไม่รู้กระบวนการการทำงานของชีวิตหนึ่งชีวิตนี้ว่ามันจะต้องทำงานสอดคล้องกันยังไงบ้างเขาก็ไม่สามารถที่จะมั่งคั่งร่ำรวยขึ้นมาได้เขาก็ไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จในโลกภายนอกได้นะคะหรือไม่บางคนก็จะโฟกัสเฉพาะการพัฒนาความคิดมี mindset ที่ดีพัฒนาศักยภาพในตัวเองมีไอเดียสร้างสรรค์มีความตั้งใจในการทำงานรับผิดชอบหน้าที่อย่างเต็มที่และเป็นคนที่ลงมือทำทันทีอย่างจริงจังนะคะบุคคลคนนั้นเนี่ยก็จะประสบความสำเร็จในโลกภายนอกได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะแต่ว่าเขาจะไม่เข้าใจเรื่องจิตวิญญาณเขาจะไม่เข้าใจความสุขที่แท้จริงเขาจะวิ่งตามวัตถุเขาจะใช้ชีวิตอยู่ภายใต้วัตถุเป็นเครื่องนำทางชีวิตเขาให้เขาได้เงินมากขึ้นให้เขามีวัตถุสิ่งของที่อำนวยความสะดวกมากขึ้นนั่นคือเครื่องหมายที่แสดงให้เห็นว่าเขาประสบความสำเร็จแต่เขาจะไม่เข้าถึงจิตวิญญาณของตัวเองและจะไม่สัมผัสถึงความอิ่มเต็มจากความสุขที่แท้จริงจากตัวตนภายในของเขาได้นะคะและคนส่วนใหญ่ก็จะใช้ชีวิตในแบบนี้นะคะจนหลงลืมร่างกายที่เขาใช้งานมันอย่างหนักและลืมไปว่าร่างกายก็ต้องการการดูแล ต้องการการทนุถนอมเอาใจใส่เช่นเดียวกันนะคะ หลายคนก็จะหมกมุ่นอยู่กับเป้าหมายของตัวเอง โฟกัสในการลงมือทำ โฟกัสในการทำงาน เพื่อที่จะให้ตัวเองประสบความสำเร็จ จนลืมพักผ่อนร่างกาย และอาหารที่กินเข้าไป ก็กินเข้าไปเพียงเพราะว่าหิว เพียงเพราะว่าให้มีร่างกายนี้ มีพลังงาน มีแรงที่จะทำงานต่อไปเท่านั้นเอง แต่ไม่ได้ใส่ใจที่จะเลือกอาหารที่จะรับประทานเข้าไปในแต่ละวันเลยนะคะ และมุ่งมั่นตั้งใจมากเกินไปเพื่อที่จะประสบความสำเร็จจนทำให้ตัวเองเครียด และความเครียดนี้มันก็ส่งผลให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ที่มันตามมาโดยที่คุณไม่รู้ตัวนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยร่างกายของเราเนี่ยมันฉลาดมากๆเลยนะคะ มันจะเตือนเราก่อนที่เราจะมีอาการหนักนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วสำหรับคนที่มีเป้าหมายที่ชัดเจน และเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจในการทำงาน จะไม่ใส่ใจสุขภาพ จะไม่ใส่ใจสัญญาณเตือนเหล่านี้เลยนะคะ จนกระทั่งเขามีอาการหนัก และต้องเข้ารักษาในโรงพยาบาล และใช้เวลานานมากกว่าที่เขาจะหาย แต่มีบางส่วนก็สายไปนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะกลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติได้นะคะ บางคนก็พิการ แต่สิ่งที่แย่ที่สุดนะคะ ก็คืออาการป่วยนั้นน่ะ ก็ได้ฆ่าชีวิตเขาไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาไม่สามารถอยู่ดูผลงานของเขาที่เขาทุ่มเทเวลา ทุ่มเททุกอย่าง ทุ่มเทสุขภาพ ทุ่มเทแรงกายแรงใจ เพื่อที่จะทำผลงานนั้นน่ะออกมาดีที่สุด เพื่อที่เขาจะรู้สึกประสบความสำเร็จในชีวิต และก็ไม่ได้มีเวลาที่จะใช้เงินจากความสำเร็จนั้นที่เขาหามาได้จากผลงานที่เขาได้ทุ่มเทนั้น ที่เขาประสบความสำเร็จในชิ้นงานที่เขาทุ่มเทนั้นได้นะคะ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดมากๆเลยนะคะ ก็คือจากสตีฟ จ็อบส์ที่ไม่สามารถอยู่ดูผลงานเป็นตำนานของโลกใบนี้ชิ้นหนึ่งเลยนะคะ และเขาไม่สามารถที่จะมีชีวิตอยู่เพื่อที่จะใช้เงินที่เขาหามาได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นสตีฟ จ็อบส์ก็ให้ข้อคิดก่อนที่เขาจะเสียชีวิตนะคะว่าถ้าเกิดว่าเขาย้อนเวลากลับไปได้เนี่ย เขาจะดูแลสุขภาพตัวเองให้มากกว่านี้ เขาจะดูแลความสัมพันธ์ใส่ใจคนรอบข้างและคนในครอบครัวของเขาให้มากกว่านี้นะคะ นี่คืออุทาหรณ์สำหรับการใช้ชีวิตสำหรับทุกคนนะคะ และครูขอฝากนิยามแห่งความสำเร็จของนโปเลียนฮิลไว้ด้วยนะคะ มีอยู่3ข้อก็คือ ข้อแรกเนี่ย มีคนที่เรารักและมีคนที่รักเรา และ2คนนี้คือคนเดียวกันนะคะ ข้อ2 มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี ส่วนข้อ3 ข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือมีเงินมากพอที่จะให้ชีวิตมีทางเลือก และมีเวลามากพอที่จะใช้เงินนั้นนะคะ ขอให้ทุกคนสนุกกับการเรียนรู้วิชาชีวิตและจิตวิญญาณสากลนะคะ และท้าทายตัวเองด้วยการมีวินัยฝึกตัวเองและพัฒนาตัวเองจนไปถึงวันสุดท้ายของชีวิตนะคะ รับรองว่า ชีวิตที่เหลืออยู่ของคุณนะคะ จะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณทุกวันแน่นอนค่ะ ถ้าใครชอบความรู้แนวนี้นะคะ ก็กดติดตามครูเอลิน่าได้ทุกช่องทางสื่อโซเชียลเลยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ในทุกสื่อโซเชียลนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ